ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hey, yeah, yeah, yeah. No, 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 no. ถ้าเขาดีฉันจะหนีออกมาทำไม อยู่ไปก็ไม่แต่เรื่องราวให้เหนื่อยใจ ใครจะเอาก็เชิญเลย ตุบตุบตุบไม่รู้นะ ตุบตุบไม่รู้ ที่อยากได้เองนะ สวัสดีค่ะ คนเขามีเจ้าของแต่เธอจองเวรจะเอาให้ได้ฉันไม่เคยสนว่าคนของใคร เธอคงคิดว่าคนที่มาที่หลังนั้นปังกว่า แต่จะลืมไปไหมว่ากินของเก่ามามันโคตรพังแล้วพังไม่ไหวพังแล้วพังไม่ไหวแล้วอย่าเพิ่งอย่าดีใจที่คิดว่ายังแฟนของฉันได้ความจริงฉันไม่เอาแล้วกินต่ออร่อยไหมกินก่อนอร่อยกว่านะของเหลือนะคะไม่ได้ชนะอย่ามโนอยากได้จนตัวสั่นมันนะมันโนว่ายกให้แล้วเธอจะปังจะพังไม่สนและไปให้ไกลเดี๋ยวทำบุญไปให้โอ้โหเฮ้ยยินดีที่ได้แฟนฉันไปครองมงลงประดับดอกไม้สีทองพร้อมรางวัลละเป็นของเลือเด่นสายสะพายเขียนให้ชัดเจนว่าเธอชอบกินของเขา ตุบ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 ไม่รู้นะขอบคุณค่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
เปากิ่งกาญจน์
ต้อนรับสู่ตลาดสดพระรามสี่ของเราด้วยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหมันมาก
ขอบคุณมากนะลูกนะที่ทำบุญมาให้อิ่มหนูปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
อุ้ยเด็กมาก
แต่หน้าไปแล้วหน้าไปแล้ว
ไม่สวยนะนี่เขาเมาเราอยู่นะบอกว่าสวยนะเนี่ย
สวยเล่นละครได้
ใช่หนูเป็นนางเอกได้ลูก
ส่งเล่นละคร
พี่รถเมย์ตัวจริงน่ารักมาก
พี่เอาน้องไปเล่นละครเร็วพี่เอาน้องไปเล่นละครเร็ว
หุ่นก็ดี ตอนนี้นะคะเพลงนี้เนี่ยปล่อยมาแล้ว สี่ เดือนเป็นซิงเกิลเดี่ยว เพลงแรกของน้องชื่อเพลงอะไรคะ
ค่ะ
มงลงค่ะ
เป็นไงมั่งจะปล่อยมา
มงลง
ก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะคือจะมีคนรู้จักเยอะขนาดนี้ค่ะ
นี่
เห็นบอกว่าหนูชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เล็กๆน้องเปาฝึกเองหรือว่าต้องไปเรียนลูก
ใช่ค่ะ ไม่เคยเรียนเลยค่ะ
ฮะ
ตั้งแต่เกิดมาก็คือแบบชอบร้องเพลงมาตั้งเด็กๆเลยมาตั้งแต่เด็ก
หนูฟังเพลงใครแล้วร้องตามเงี้ยเหรอคะ
ชอบของแม่ผึ้งค่ะแต่ก่อน แล้วก็เหมือนร้องของพี่ตั๊กแตนบ้างเพื่อชีวิตบ้างอะไรบ้างค่ะ
คือร้องตามที่เราชอบแล้วก็ร้องเพลงได้
ใช่ค่ะ แล้วก็พ่อชอบเปิดให้ฟังด้วยตอนเด็กๆก่อนจะนอน แล้วก็ถ้าถ้าเราไม่ได้ฟังเนี่ยเราจะร้องไห้
อืม
เปาเป็นคนใต้ค่ะจังหวัดอะไรคะลูก
ใช่ค่ะคนใต้ค่ะ พัทลุงค่ะคนพัทลุง
ผัดลุงผัดลุงแล้วทำไมผอมยังไม่กินอะไรเหรอคะ
อ๋อกินค่ะพี่กินค่ะ
เจ๊
เอาของพี่ไปบ้างไหมจะพอดี
ได้นะคะ
ไม่ต้องแบ่งไปที่มีของกินอร่อยๆมาให้เรา
เออ
โดยที่ไม่ต้องแบ่งเลยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าไปลองซะหน่อยเผื่อจะเจริญอาหารขึ้นบ้างนะรับรองว่าถูกปากน้องเปาแน่นอน
ได้ค่ะ
บ้านปูหลนไปเลยค่ะ
เชิญมาชิมปูม้าหล่นค่ะหมึกไข่กระตอยผัดพริกแห้งค่ะปลาทูคั่วกลิ้งค่ะที่ร้านบ้านปูหลนตลาดสดสามย่านนะคะทันแท้
นี่คือพี่ติ๊กกับพี่ตั้มค่ะสองสามีภรรยาผู้รังสรรค์ความอร่อยของปูม้าหลนหม้อใหญ่ๆหม้อนี้ที่มีหน้าร้านเปิดขายอยู่ที่ตลาดสามย่านรวมถึงตลาดนัดย่านออฟฟิศและมหาวิทยาลัยอีกด้วยงั้นให้พี่ติ๊กสาธยายให้ฟังหน่อยค่ะว่าบ้านปูหลนขายอะไรบ้าง
จริงๆที่ร้านมีหลายอย่างนะคะน้ำยาปูปักใต้ แล้วก็คุกกิ้งปลาทูหมึกกระตอยผัดพริกแห้งน้ำพริกไข่ปูม้าค่ะอันนี้น้ำพริกไข่ปูม้าจะเป็นตามฤดูกาลแต่ signature ที่ร้านเลยที่ขายดีตอนนี้ก็จะมีปูม้าหลน
ปูม้าหลนของพี่ติ๊กจะใช้นิ้วของปูม้าอันอวบอิ่มซึ่งเอาแกนกลางออกเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะและนำไปนึ่งจนเนื้อปูแข็งแบบนี้
ต้องให้เนื้อมันแข็งหน่อยค่ะวิธีการถ้าเนื้อมันนิ่มแสดงว่ากลิ่นแก๊สมันยังอยู่อาหารทะเลทุกอย่างมันจะมีกลิ่นแก๊สแล้วมันจะทำให้อาหารเสียง่ายกินแล้วท้องเสียเราต้องไล่แก๊สออกให้หมดก่อนเหมือนกลิ่นแบบเหมือนไข่เน่าอ่ะถ้าของไม่สดมันจะมีกลิ่นแก๊สคือศัพท์ของของคนทำอาหารก็จะเรียกกลิ่นแก๊สนึ่งออกให้หมดก่อน
สรุปกลิ่นแก๊สของพี่ติ๊กก็คือกลิ่นกำมะถันหรือคาร์บอนที่ติดอยู่ในอาหารทะเลสดๆจำเป็นต้องมีการนึ่งให้สุกซะก่อนเพื่อไล่แก๊สออกซึ่งจะทำให้อาหารเก็บได้นานขึ้นนั่นเองล่ะค่ะนี่คือเคล็ดลับก้นครัวของพี่ติ๊กเขาล่ะนึ่งนิ้วปูเสร็จพี่ติ๊กก็เตรียมเคี่ยวกะทิที่ผสมหัวและหางมาแล้วอย่างละครึ่งเคี่ยวให้เดือดจนน้ำกะทิแตกมัน
คือเวลาเราตักขึ้นมาเนี่ยน้ำกะทิมันจะอย่างนี้จะไม่เป็นเม็ดไม่เป็นไข่ มันจะมีแตกฟองแบบนี้ค่ะทั้งหัวทั้งหางเข้ากันแล้วเราก็จะเอาเต้าเจี้ยวนะคะเราเอาเป็นเม็ดเม็ดมานะคะแล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดก่อน แล้วเราก็ค่อยมาบดแต่เราต้องเลือกเลือกซื้อด้วยนะคะดูว่าถ้าเต้าเจี้ยวเม็ดสีเข้มๆนั้นก็คือมันจะ การแช่เกลือนานแล้วนานอันนั้นเหมาะกับไปทำพวกน้ำจิ้ม ถ้าเมนูที่ทำหล่นต้องคือผ่านการแบบแช่เกลือแค่เต็มที่ก็ สามสี่ วันเท่านั้นนะคะ
ใส่เต้าเจี้ยวบดลงไปค่ะแล้วต้องเร่งไฟทันทีเพื่อให้เต้าเจี้ยวแตกฟูที่สำคัญต้องคนห้ามหยุดมือเพราะเต้าเจี้ยวปั่นเกาะกันเป็นก้อนต้องคนให้ละลายและเมื่อเร่งไฟอาจจะไม่ได้ค่ะหลังจากเนื้อเต้าเจี้ยวแตกตัวก็ใส่พริกกับหอมแดงลงไปแบบไม่ยั้งมือ
ต่อไป เราเอาน้ำตาลทรายแดงนะคะเราไม่ใช้ทรายขาวทรายแดงมันจะทำให้หอมค่ะมันทำจากอ้อยเผาแล้วมันละลายไวกว่าสีมันจะเริ่มแบบเป็นสีครีม เห็นไหมแต่แรกมันเป็นสีขาวพอพี่ใส่ทรายแดงเข้าไปมันก็จะเพิ่มสีสันขึ้นมา
สีสันสวยงามทีเดียวจากนั้นพี่ติ๊กก็ใส่น้ำมะขามผสมเนื้อมะขามที่คั้นสดๆลงไปค่ะตามด้วยไข่เป็ดที่ตีผสมกับไข่ไก่ครึ่งกะละมังพี่ติ๊กบอกว่าไข่ไก่เพิ่มเนื้อไข่เป็ดเพิ่มสีสันและเติมความกลมกล่อมด้วยผงปรุงรสและซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์จบเลย
เต้าเจี้ยวน้ำมะขามเปียกก็ข้นแล้วมาบวกกับไข่ก็ข้นแล้วก็จะต้องคอยคนตลอด ให้เนื้ออาหารมันเข้ากัน ต้องคอยคนตลอดนะคะอย่าทิ้งนะถ้าทิ้งแล้วไหม้เลยนะเราก็จะตามด้วยเนื้อปูนะคะแบ่งส่วนหนึ่งนะคะไว้โรยเป็นท็อปปิ้งหน้าเราจะไม่ใส่หมูไม่ใส่เนื้อไก่บดนะคะ อันนี้คือหลนปูแท้ๆเลยค่ะหลนเต้าเจี้ยวปู
อยากให้ทีวีของคุณผู้ชมมีกลิ่นจริงๆค่ะเพราะมันหอมมากก็ไก่ล้านตัวซึ่งพี่ติ๊กจะตักขายเป็นชุดแถมผักสดพร้อมทาน เริ่มต้นชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทดีดี
รถเมย์รู้แล้วว่าทำไมถึงอร่อยต้องเห็นนะเมื่อกี้นี้ขั้นตอนแต่ละอย่างของเขาคือโอ้โหเขาใส่ใจมากโดยเฉพาะส่วนสำคัญของ อันนี้เลยนะคือ
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวมันสำคัญยังไงคะ
สำคัญที่ว่าเราเลือกเต้าเจี้ยวที่เป็นสีเหลืองอ่อนค่ะถ้าเลือกเต้าเจี้ยวสีเหลืองเข้มคือมันจะออกเค็มถ้าเหลืองอ่อนนี่คือมันจะไม่เค็มแล้วเราต้องไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มาปั่นให้ละเอียดแบบนี้
ที่เราเคยเห็นมันจะเละๆอ่ะ
ใช่
มีความหยุยๆอยู่อันนี้คือมันเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย
อันนี้คือเป็นเต้าเจี้ยวที่เขาหมักเกลือใหม่ๆ
ค่ะ
ใช่แล้วเนื้อเขากำลังจะเป็นแบบมันจะไม่ไม่นิ่มมากนี่ไม่มีแกนกลางเลยนะคะอันนี้จะทานง่าย
เอาคือเอาอันนี้มา
เรียบร้อย
ใส่จานมาแล้วก็เกี่ยวขมิ้นขาวจะเข้ากันมาก
ใช่
ไม่เห็นเหมือนปูหล่นที่หนูเคยกินมาเลยอ่ะ
อันนี้
มันเหมือนเป็นน้ำพริก
ใช่รสชาติมันจะนวลๆ
ใช่
ไม่มีรสเผ็ดเลย
มันไม่เหมือนปกติถ้าแบบปูหล่นมันจะเป็นกะทิเยอะ
ใช่คุณแต่นี่เนื้อเต้าเจี้ยวเขาแบบว่าล้วนๆเลยนะ
เด็กๆก็ทานได้นะคะเพราะไม่เผ็ด
อร่อยมากเลย
ถ้าอยากเผ็ดก็ตักพริกตามเข้าไป
ใช่ค่ะต้องทานเคียงกับพริก
ไม่เหมือนปูหล่นที่เราเคยกินเลยนะพี่เอ
อืมอืมอืมจะบอกว่าเนื้อเต้าเจี้ยวของเขาอะครับจริงๆถ้าใส่ขนาดนี้นะผมยังกลัวว่ามันจะเค็มเลย
นั่นสิมันไม่เค็มแบบอย่างที่คิดเลยอะ
หลนเนี่ยขายดีที่สุดแล้ววันหนึ่งทำขนาดไหนฮะอันนี้ไม่ใช่ไม่
ก็
มากกว่านี้
หม้อแขกเบอร์ห้าห้า
โอ้โห
เหมือน
เด็กลงไปอาบน้ำได้
หมดอันนี้สองวันยังกินไม่หมดเลยนะ
หมดค่ะ
ทุกวัน
เปากินได้เลยนะลูกไม่ต้องอายเราแบบจะไม่มี
ทุกวันค่ะ ที่ร้านเปิดทุกวัน
การไว้ฟอร์มรายการเราดูพิธีกรเราสิคะ
ถ้าไม่
เอา
หยุดไหมคะ
เชื่อ
อร่อยมาก
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างลูก
มันหยุดไหมคะ
ดีมาก
เปาดู
นี่
เปล่า
เอชัยยา
นะฮะ
ข้างในก็คือมีเนื้อปูอยู่ตลอด
ลิเกอันดับหนึ่งของประเทศไทย
มีค่ะ มีส่วนนี้เลยค่ะเป็นกล้ามอ่อน
ออกข้างในมันก็ม
ใช่
ี
เขาบอกว่าอาชีพค้าขายเนี่ยเป็นอาชีพที่แบบว่าคนต้องสู้จริงๆแล้วต้องขยันจริงๆ
ไหน
โดยเฉพาะพี่ตั้มและพี่ติ๊กนี่
ขยันยังไงพี่ตั้มพี่ติ๊ก
อืม
เขาตื่นกัน
ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่ง
อ่ะเล่าสิ
ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งเลยค่ะไปซื้อของ
นอนเที่ยงคืนไหม
เออนอนตั้งแต่ทุ่มครึ่ง
เอ
ครับ
อ
ตื่นตีหนึ่งทุกวันค่ะผักทุกอย่างก็เลือกกับมือค่ะ
หมดแล้ว
อันนี้ถ้าเราสั่งมาคือเขาส่งมามันจะไม่ไม่ได้สวย
ทั้งผักทั้ง
เราต้องไปเลือกเอง
ไปที่ไหนฮะถึงต้องเอาผักแบบสวยๆนี้
ตลาดสี่มุมเมือง
ต้องไปตึก
ใช่แต่เราต้องไปเลือกเอง
ของลง
ครับ
ค่ะพี่เหมียวแต่เราต้องไปเลือกเอง
ของใหม่ๆครับ
คุณตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองต้องไปให้ไป
ของใหม่
ไป
ถึงตลาดอะไรอย่างนี้นะ
เออตี
ทำ
ทำแบบนี้มากี่ปีแล้ว
ห้าค่ะพี่ชัยยะ ทำแบบนี้มาเก้าปีแล้วค่ะ ขายแบบนี้มาเก้าปีแล้ว
เดี๋ยวนะ น้องเปาล่ะคะอย่างเงี้ยฟังในฐานะแม่ค้านะตัวเราเองเราเคยเป็นแม่ค้าบ้างไหม
ค่ะ ค่ะ เคยเป็นค่ะ ช่วยแม่ขายของส้มตำ
อ๋อเหรอโอ้
ข้าวแกงข้าวผัด
คนพัทลุงขายส้มตำเอาวะแล้วหนู
ข้าวแกงบ้างอะไรบ้างเยอะแยะเลย
แล้วหนูทำอะไร
แล้วหนูทำอะไรส่วนใหญ่
ช่วยแม่ผัดข้าวบ้างตำส้มตำบ้าง
แสดงว่าหนูเป็นคนทำกับข้าวเป็น
ทำเป็นค่ะ
แต่หลนนี่ไม่เคยเห็นไม่ไม่
โลด
ใช่ค่ะไม่ไม่เคยใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่อาหารบ้านที่บ้าน
นี่มันอาหารกลางไง
ใช่อันนี้อาหารภาคกลางใช่
ภาคกลาง
แล้วได้ทำอะไรอ่ะเออของหนู
แล้วหนูทำอะไรจ๊ะที่ทำทีเด็ดของหนูที่ร้านข้าวแกงแม่
ที่เด็ดของหนูก็คือ
อย่าบอกนะ
แกงไตปลา
โอ้
เอามาไหมเอามาไหมวันนี้
เอาใจเย็นสิพ่อ
อืม
อุ้ยเลิศล่ะ
เขามาร้อง นี่แกงไตปลานี่ภาคกลางกินหลน
อืม หล่น
ใช่
พวกเธอรู้จักอะไรอีกมั่งงบรู้จักงบไหม
รู้
งบน้ำตาล
งบปิ้ง
งบอ้อยเออมีมีมีงบอ้อย
อะไรเล่า
งบน้ำอ้อยไง
มี มีมีมี
เอางบน้ำอ้อย
งบน้ำอ้อย
เอางี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่นเกมกันดีกว่ามาดูซิว่าใครจะรู้จักอาหารไทยมากกว่ากัน
โหหนูก็ไม่ค่อยจำชื่ออ่ะพี่รู้เปล่าอ่ะ
อืม พี่ก็ไม่ค่อยทำ
จริงเหรอเราแต่กินน่ะ
ใครไม่ได้ก็จะได้ได้รางวัล
ได้อะไรอ่ะ
ได้การดูถูกเหยียดหยาม
ว้าย อายขายขี้หน้าเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าใครจะรู้จักอาหารไทยมากกว่ากัน
ตลาดสดพระรามสี่